น้ำมันห่วงบ่ล่ะ
ตำนี่เราค่อย
ห่วงน้ำได้คนน่ะ ไปอันคำเขาจำน้ำมันดิ
ไข่กันมันแดงมันบ่เพิ่มเด้
ไข่ยันแค้นเด้ดูใหญ่โพด
ให้จับกล้องบ่เอาไว้จับกล้องให้ไว้เอามา เดี๋ยวใส่ที่เขาเนาะยางลูกหมดไปแห้งอีกเจ้า
คนไม่ตัวหน่ายองล่างเด้อ เขาเป็นห่วงตำหุ่ง ยันบ่พอกันเนาะ
บ่ได้เป็นห่วงคนนะสิ
ยันบ่พอกัน ใครเนี่ยลมเย็นห่วยมาเลย แค่นี้แต่บ่ฮ้อนไปเลยเนาะมีลมอยู่นะ
ตักตำหงเนาะ
จะได้อะไร ขายดีขนาดนั้นว่าเป็นแม่ค้าขาย ทักทายกับสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ข้างไม่อ้วนก็ เริ่มมัน สิตำมังหงแล้วตอนนี้ยอดเที่ยงเนาะ ใส่เสื้อขาวเนาะไม่อ้วนเนาะ เสื้อจะใส่ว่านี่เนี่ยถึกแล้ว จะใส่ผิดถึงมือ น้ำตาล ไป
อ๋อ อยู่ในเฮือนจักลูกว่าส้มเพิ่น
พอระบวชเนี่ย
พอแล้วสิบวชจักนาง
เฮ้ยบ่ได้เกี่ยวกันเฮ้ย บ่ได้เกี่ยวกัน
ไปหาเนาะบวชกันจะไปหาเนาะ
เออบ่เราบ่ได้บวชเราบ่เกี่ยวกันเราบ่ได้บวชหรอก
ให้กระแทหวยได้ เป็นรองกันที่อยากบวช เนาะ แม่นเนาะ
ลองแล้วเราเป็นอ้ายอัน
บ่ได้เป็นอ้ายผู้เนาะเป็นรองกัน ไม่รองก็สิบวชบวชก็ได้ที่บวช
ได้กันนะจะเป็นยังได้แต่อยากบวช แต่ใจเฮาสมัคร
เนาะ
ไอ้ บอนไว้เอาซองหนึ่งกินกับไม่อ้วนเนาะอ้วนเนาะเอาวะ แบ่งครึ่งเนาะเฮาเนาะ
เบิดซอง
เอาไว้ไม่อ้วนซองหนึ่ง โอเค
เบิดซองว่าสาวเย็นนะเบิดซอง ต้องเรียนเอาอยู่บ่ ตายกัน ใจบ่สั่นนี่ก็สิสั่น
ไอ้เพิ่นไอ้ได้บ่ได้จองไอ้เด้อท่านจองเด้อ
กินข้าวจองบ่
จะได้จอง
เห็นตอนไหนวะ
ตาเลยนี่บ่
ใส่กาแฟกับแซมตาลขนาด ใส่น้ำลายบ่ได้
กำลังปรุงให้พี่น้องเลยทั้งคนก็ กำลังซุปลาบ ไม่ว่านะ กาแฟ ปักชาของไผของมันได้บัดนี้กี้ว่าแว่งครึ่งเพิ่นให้ช่องเลย
โอ้อยู่
เฮ้ยแขนโต๊ะประเด็กดมนี่จะห้องเมื่อเลยสองคนเอานี่แม่นยังมันหวนเฮา
ย่างกายหมู่กันนั่นสิ
แม่น
เหมือนไม่ได้เป็นจกเป็นห่อ
ฮะ
ไปนั่งมากระชันเขาเลยสะอ้วน
มาเตียงนั่งพออ๋อพอถ่ายย่อเข่าไปพี่น้องเลย
อันนี้นั่นพวกนี้นั่นที่ใหญ่เลย
อืม
บ่แต่นี่ก็พ่อกินจ้ะ เอาบอกว่าพ่อคือสินะ เชื่อกินกาแฟกับเพื่อนคือกันนะเรานอกน้ำห้อนเด้อแบบมือตามเป็นเกะกะเลย
อืม พลังให้แน่นะ
ทำให้ไม่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิยกหม้อนี่
ซุกถ้วยว่าไม่วัดดัง ฮะ
เอามีจอกบ่ มีกินก่อน
ให้เรากินก่อน
ไปใช้น้ำลายป่ะเจ้ากัน
บ่ใช่หลายดอก
เดี๋ยวใช้น้ำลายแล้วก็เติมน้ำตาลคือใส่
ช่องเดียวช่องเดียวเครื่องจบเลย
เอ็นบ่เอาไปเติมมาไม่เอา ไม่ได้ว่ามันจะกินซุปอะไรยังเพิ่มน้ำอีก
ใส่ประมาณช่องขอมือ
ขอมือว่า
โดย
เอาเราไป
ซ้ำสองขอมือก็เกือบซ้ำสองเย็นนะ
ฉีกหน่อยเนาะฉีกใหญ่ๆแล้วกว่า
ซ้ำกันค่ะ แบ่งเสร็จแล้ว
โดยแบ่งมัน
จะได้แบบว่า
นี่ตั้งนี่แหละของเจ้านะ อืม โดยพอแล้วโดย
แต่ลายแคบลายพี่น้อง
บ่ได้ลายบ่ได้แซ่บได้มันจืดเลย
เพิ่มน้ำตาลเราเพื่อแล้วดิ
ใส่ลายอินลาย
น้ำตาใหญ่ก็ท้องนั่นนะ ตาใหญ่ก็ท้องนั่นนะ
ใส่น้ำเต็มจ่อแถมใส่น้ำตาลอีกวะ
บ่ไหวแล้ว
ลายแล้วเลยเนาะ
ขอบใจขอบใจ อ้วนกินน้ำดังได้ไหมอ้วนเด้อ
คนเฉยกัน
นับเอวเข้าไปบัดนี้นี่นะเราจะเอาอันนี้มาแทนให้แม่อ้วน
แค่น้ำปลา โอ้ยขออนุญาตอันคุกโตนมาให้มัน
ว่าอยู่อย่าชูดมาใกล้แล้วปองนะ
ขออนุญาตพริกลงที่
เออ
มันตักยากไรจองเลยมันต้อง
แม่น คนเริ่มมาหลายแล้วเนาะนี่ก็เป็นพี่น้องมาซอยงานให้พี่น้องเลยรอถ่ายย่อเขาย่อน้ำ ของพุ่นกับภูที่เพิ่นมากินทานแล้วเพิ่นก็ไปนั่งอยู่เต็นท์อยู่ยัง ของพุ่น บาดนี้
กินบ่
กินบ่
มาจอกให้จอกล่าง
ใส่ขวดน้ำได้ขวดน้อยนะ
ขวดน้อย
ขวดน่ะตัวเพิ่นน่ะ
ตัวกลาง
หาแล้วกินได้นะยันลมอยู่นี่
เหี่ยวได้หอมหมดไปมั้งนี่
เอา
ใช่จองบอก บ้า
ฮะ
เพิ่นให้มาตักกันดิ
บ่เพิ่นให้ไปล้างมา
ให้กาแฟใส่จองนะ ให้เขาแล้วจ้ะ
เพิ่นคิดว่าชุมเจ้าขอกาแฟให้จองจิ้ม
มาหยอกเสียงกาแฟใส่จอง
บ่เริ่มกินกาแฟมันเมาอย่างไรเมากาแฟแล้ว ไม่ไม่อ้วนพี่
เย็นเลยมันน้ำจ้าเขียว
ไม่เป็นทางไม่เป็นทาง ช่องกับพ่อเวง
แบ่งแม่กาแฟนอนนะก็ได้ขึ้นกาแฟนะ
เริ่มตะแกรงแล้ววันนี้ พญาพ่อมันขึ้นนะบ่เขาขึ้นเอาจะได้เอาเข่าไปยาย ช่วง11:30หาเที่ยงเนาะ
มีหลายคนอยู่ไหน
นั่งคุยกันอยู่พวก
มาหมักไปมาตาม นี่ปลูกปุถุ
ปลาแซ่บหลายไม่อ้วนหรอแซ่บหลายหน่อยนึงพอมีสีสันนัว
โอ้น้อยบริแซ่บได้
แม่น
มีบุญบ้านใดบอกเด้อ
ไปชดในแห้งก็ไม่อ้วนเลยว่าสิให้เอาจอกให้เจ้าชดบ่ได้ ตำเครื่องปรุงไว้ น่ะกูรอถ่าปัดแมงวัน
ของมันป้าจอยอ่ะ เพื่อนป้าจอย
แค่เนาะ จำได้ว่าเสียบงงนะ
สองสามแล้ว บัดนี้ยาเนาะ อ๋อ บัดนี้ยาเนาะบลายเนาะ
เฮ้ยแล้วมีแต่นี่แล้วก็พุ่น กับทางในเฮือนหันเนาะ เขาก็บ่ตักลายเลย ตักลายเดือไหม เพิ่นไหนเพิ่นมาขอเพิ่มสิ บ่ไม่อ้วนตามกันมันแบบแป้นบ่เที่ยงเด้ ไม่ว่ายัง อ่าฮะ ก็สีประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเลยมันจะรอถ่าย่อข้าวย่อน้ำอีกเทื่อนึงเนาะ ซอยเวียกซอยงานคือที่เฮือน เทื่อสุดท้ายผู้เพิ่นได้อยู่นำ
ไข่เหลืองแซ่บ
หอมเลยเอาเศษบังฮงมา จับมัน หกสุดท้ายวันนี้ อะไรกับแม่นบ่ อืมแต่ว่าดมยังสีสัน อืม ยายเข่าบ่ ไปจะเอาเขา ฮะ ได้ผลเมื่อละ ยายเข่าว่าวัน ออกมาแล้ว ไปสั่นเฮ้ย ไปไปไป ไปยายพูดได้บ่งไกลพูดได้ก่อนเนาะ อ่ะตอนนี้เพิ่นเริ่มนั่นเลย แล้วก็ยืนคุ้มแม่อ้วนพี่ดอกฮะ
ยืนให้กำลังใจ
อืม
ยืนให้กำลังให้ใจเด้อพี่ว่าเด้อ
ไปได้ถ้วยพี่ ยกไปพูดได้ถ้วยบ่ ไปตำหุ่งบ่
โทรใบข้าวอันขนมเคยเต็งข้าวค่ะ
ไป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 
เอานั่งนั่ง
อืม นั่นได้ใส่กระสอบไปได้เลย
นักได้เขาเว้ยมันจะแบกได้
หนูคือแบกพักนะติ
ฮอดไหม
อ่ะเนาะ
ฮอดไหมเนาะเด็กแต่ว่า
ไปเนาะกำลังตอนนี้กำลังชุลมุนพ่อพี่น้องเลย
สีตาเด้
หมดเลย ไว้นี่น่าจะเย็นเบื่อมันเก็บมันมาเขาจะท่อนเขาไว้
จับกันเราเนาะ เพราะว่าเรา
อ่ะตอนนี้
มือบ่เคยตกว่าซั่น เฮ็ดยามใดเบิดยามนั้น
อืมแต่ว่าเราแซ่บดิ
แต่แซ่บแซ่บเป็นนัวบ่กับเครื่องปรุงบ่ครบเราเฮ็ดได้ก็บ่แซ่บไปเลย
อ่ะบ้านนี้เนาะ กำลัง สนบทกันอยู่ตอนนี้ย่อข้าวย่อน้ำเด้อ อ่ะให้เพิ่นยืนอยู่พี่ละฮะ
อยาก
โอ้ยกระโตกแล้วก็ลงนี่เด้
บ้านเฮาก็สิ
เนาะ ก็ลงได้ใส่อนากันนั่นไป ก็ลงเสื้อขาวว่าตอนนี้นะไปเดี๋ยว
คงบ่ทันนี้เนาะ
ทางพุ่นยายลาบสิ้นกันชิบ่เราทั้งพี่กับมังฮุงก็
ลาบสิ้นไป
เขาคลนสักกระซ้ำหนึ่งมันจังทันกันเนาะ ยายก็บ่กระซ้ำนี่ยังคลนไหม ตำหุงกำลังคน
รับสิ้นไปก่อนแล้วสิบ่เด้อ
ว่าไม่ตำหุ่งแล้วเฮ้ย
ว่าไม่ตำหุ่งก่อนแสน
เย็นมันก็ขึ้นมาพี่ก็มันก็
ไปนั่งบ่ได้เงินพอเจ้าแหละ
ตอนเย็นขึ้นไปพูดได้
ห้องปาเราตีกัน
ขึ้นไม่อ้วนพูอ่ะขึ้นตักให้ไม่อ้วนไม่อ้วนโคลน จะเหยียบโทรศัพท์ข่อยเด้อ จอกกาแฟไม่อ้วนขามเลย
ว่าแสงมาซับเลย แพ้มันนะแพ้เจ็บ
โอ้ยค่อยๆเฮียเฮียต้องใช้ตำปะเรา
พอแล้วดิ
เดี๋ยว จิ้มก่อนแล้วตัก
ทางนั้นสิเบิดแต่ทางนี้ยังบ่ได้ไปอยู่
พี่เด้อตำหุงอยู่พี่เด้อ
แล้วท่านแล้วอยู่ที่
ร้อยเอากระตกว่าพี่ร้อย มาเอาถ่าตำหุงบัดนี่ เฮ้ยมาเคลียร์กันเฮ้ยบัดนี้เฮ้ยเคลียร์เบิดวางตำหุง เอาเฮ้ยเพื่อนไปเฮ้ย พี่แน่นะบ่นี่ กล้าได้นี่เนาะ
ไปพี่น้อย ช่วงหงช่วงหง
เขาก็ตำอยู่ตำเครื่องมันแล้วก็มา
ห้องตำหุ่งโต๊ะที่ห้องเรือนนะระวังด้วย
ระวังระวังนะได้ ไปเลย
ไข่ไก่ก่อน
อันนี้
ไข่ไก่ปั่นกันนั่นเด้ เอาหน่วยกันปั่นเขาให้เด้
หน่วยได้ดากระซ้ำเอาน้ำมันใส่ในด้วย
ได้ลาสามหน่วยหน่วย
ว่าจะได้ของกิน น้ำมันห่วงบ่ล่ะ
ตำนี่เราค่อย
ห่วงน้ำได้คนน่ะ
ไปอันคำเขาจำน้ำมันดิ
ไข่กันมันแดงมันบ่เพิ่มเด้
ไข่ยันแค้นเด้ดูใหญ่โพด
ให้จับกล้องบ่เอาไว้จับกล้องให้ไว้เอามา เดี๋ยวใส่ที่ถอกเนาะยางลูกหมดไปแห้งอีกเจ้า
คนไม่ตัวหน่ะอย่าว่างเด้อ เขาเป็นห่วงตำหุ่ง ยันบ่พอกันเนาะ
บ่ได้เป็นห่วงคนนะสิ
ยันบ่พอกัน ภายในลมเย็นห่วยมาเลย
แค่นี้แต่บ่ฮ้อนไปเลยเนาะมีลมอยู่นะ
ตักตำหุ่งเนาะ
จะได้อะไรขายดีขนาดนั้นว่าเป็นแม่ค้าขายดีที่ปีนึงในห่วย
รวย
นั่งจนเมื่อยครบนึงยังไม่ได้ตำสิ
โอ้ยนี่เลยสองชามบาทเดียวบ่ ขายดีได้
ขายดีไปที่หมูหุ่งกับห่วย
ปลูกไว้ขายน้ำของ
พอบ่ เบิดเลยเหรอ
ตักไว้ให้ทางบรรดาบอดี้ก่อนเด้อ
เฮ้ยยังนี่
ตัวลองใช้ ลองใช้สิ เที่ยงพอดีเลย
ยังมีแต่ตำหุ่งจัง
สองอันที่สองไผ่ได้นะ
ไอ้มาดิ่งติ๊กต็อกนะ
เงี้ยใจเงี้ยกลัว บ่เงี้ยงบ่เงี้ยงมันกับบ่แม่นนะบ่
จ้ะอีดอกเลย
อย่ามาเอาได้บัดนี้
พอแล้วบ่ได้รอจังใดบาทนี่เนาะ
งานได้บัดนี้
งานได้งานได้บาทนี้ งานก็จะสิพอหรือบ่เด้
รออันผู้เสิร์ฟมาแล้ว
ยังอยู่ประมาณนี้นะก็ไว้ก็ไว้
อะไรจังใดมันบ่พอก็เดี๋ยวมันมาปลูกกินเองเนาะ
ก็ไว้ก็ไว้น้ำมันแพงไว้เข่าจ้ำ
อะไรมันบ่พอเดี๋ยวเฮาปลูกกินเองเฮาอ่ะ
เป็นย่างไม่เห็นเก่างอน
น้อง
ลาบแกงแบบฉันเนี่ยมีแต่ลาบแกงดิ
โอ้ยอยากได้ลาบแกง
ข่อยว่าเรือมาระวังนะขอคุยกับกระห้องเลยขอหยอกชื่อได้ไหม ไปกู้ไว้แล้ว
ครูเขาไว้ก่อนได้เพิ่นน่ะ
ล้างกัน ล้างมือก่อนบัดนี้
ไป
บ่ดี บ่เตียง ลุงเริ่มเนาะ ตักไว้บ่ดีเพิ่น แล้วก็ยังเหลืออยู่ในกระซ้ำนี่ โดย ให้เพิ่นกินก่อน เดี๋ยวเฮาจะกินนำดังเนาะ ข้าวกินน้ำเบิ่ง โอ้ย ยังหลายสะไลบุตร เพิ่นห่วงตำบักหุ่ง
ถ้ามันบ่นัวเดี๋ยวเฮาไว้คุกกินเองว่ะ แม่น นัวท่านเพิ่นว่าเอ้ย ยัง ยัง ปลาแดกก็ยัง
เอาบ่ ทางนี้ตำบักหุ่ง อิ่มเลย อิ่ม อิ่ม อิ่มตั้งแต่เช้าพุ้นติ เฮ็ดคือบ่อยากคันดังกันติ เอาบ่ ยัง
อิ่มบ่แล้ว เฮ็ดคือบ่อยากนี่หว่า
เลย เนาะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย กะย่อข้าวย่อน้ำเนาะ ทางผู้ ทางพุ่น ไป เดี๋ยวสักหน่อยสิไปเลาะเบิ่งก่อนสักหน่อยเนาะ กินข้าวกินน้ำ ไป เดือมาบ่ เออ
บ่กล้าฮ้องเลยเจอข่อย
เดี๋ยวไปขู่เขาเจ้าไว้ก่อนเลย คุณ เอาอีกบ่ตำบักหุ่ง พอแล้ว โอ้ย ก็เอามาให้อยู่ โดย เนาะ พี่ก็ตำบักหุ่งยังอยู่ให้พี่น้องเลย ไอ้ประตูตำบักหุ่ง พอแล้วเนาะ โดย เนาะ ก็อันนี้ให้พี่น้องเลย ก็ทางพุ่นแน่เนาะ เต็นพวกคนได้มาร่วมงานนำ ตำบักหุ่งยังอยู่ อ่ะ ซั่นกะสิประมาณนี้ก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮากะขอขอบคุณขอบใจ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทางแขกที่มาร่วมงานในมื้อนี้เนาะ แสดงความเสียใจนำที่ว่าสิส่งสการนำปู่นี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อน อ่ะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดี